นะครับแวนการ์ด V-Standard ออนไลน์นะครับรอบสองแล้วนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างด้านบนนะครับ น้องต้นน้ำแล้วก็ด้านล่างนี่น้องเอญ่าโดยที่น้องเอญ่ารองแชมป์เริ่มก่อนครับผม
ค่ะ แต่ละเหมือนกัน
ตรากุล
ค่ะก็เทิร์นจั่ว ไลท์เป็นจันเซี่ยวค่ะจั่วหนึ่งผ่านเลย
ผมครับจั่ว ไรครับจั่วจากนั้นตีครับ8,000ตีได้ฮิตจั่ว
15,000 ค่ะมิดเลย มิดเลย15,000
มิด
เช็คครับเกียรดสาม
ค่ะ ก็เทิร์นจั่วค่ะ
ผ่านครับ
skill ของจันเซี่ยวค่ะ เมื่อเริ่มต้น ride phase ให้ดูการ5ใบบนกอง จากนั้นหยิบหนึ่งใบขึ้นมือ ส่วนที่เหลือนำไปเรียงไว้ใต้กองตามลำดับไหนก็ได้ค่ะสี่ใบ แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นจันทร์ครึ่งดวงค่ะ ถ้าทิ้งเป็นเกรดสองที่เป็นชื่อนี้ได้ ride ค่ะ
ครับ
โอ้
คอค่ะ กระต่าย battle ค่ะ20,000ตี vanguard ตัวนี้ถ้าตี van จะบวก3,000กลายเป็น20,000
ปล่อยครับ
ได้ค่ะ ไม่มี trigger
ดาเมจเช็คครับฮิลทิกเกอร์
ผ่านเลยค่ะ
แตรนแอนด์รอ ไลท์ครับดากอนิกเดซไซ คอโจโอครับโจโอตีครับ9,000
dam ค่ะ ไม่มี trigger
เดสแวนตีครับ9,000
9,000 15,000ค่ะ มิดเลย24,000
เช็คครับฮิลทิกเกอร์ครับ ฮิลหนึ่ง
ค่ะฮิวได้ค่ะ
อาแวนแล้วก็ผ่านเลยครับ
stand ค่ะ จั่ว ใช้ skill ของสุคุโยมิเกรดสองค่ะจันเซียวดู5ใบเหมือนเดิมค่ะ หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองค่ะ ตามลำดับไหนก็ได้ จากนั้นทิ้งมือหนึ่งใบค่ะ ทิ้งค่ะเป็นจันเพ็ญถ้าทิ้งจันเพ็ญได้ superior protect โอเค แล้วก็ skill van ค่ะ counter blast หนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็น ใบนี้ค่ะทิ้งใบนี้ จากนั้นเลือกสุคุโยมิไม่เกิน3ใบใน soul ค่ะ มีเกรดหนึ่งเกรดสองสองใบ จั่วสอง battle เลยค่ะ
ครับ
20,000ตี vanguard
ปล่อยเลยครับ
twin ค่ะ ไม่มี trigger draw trigger พลัง van จั่วหนึ่ง
ดาเมจเช็คดรอทิกเกอร์ครับพลังแวนจั่ว ผ่านเลยใช่ไหมครับ
แล้วค่ะ
นี่ครับ สแตน แอนดรอ โอ้ ไลท์เล็กดากอนิกดริลดากอนเอ็กเซลทูจั่ว คอคอไกบันแล้ว อืม
ใครเลี้ยงไก่ไว้หรือเปล่า ใคร
เออเดี๋ยวนะ
ต่อเลยค่ะ
คอไกบันครับแล้วก็ อ๋อ แอตแท็กเลยครับ
ค่ะ
อืม แวนตีครับ12,000ครับสกิลครับเคาน์เตอร์บาร์ครับมีเรียกการ์ดหนึ่งใบทิ้งเกรดสามครับ
ค่ะ
จะเสร็จแล้ว เหนื่อยเลย
จะสแตนขึ้นมาครับบวก5,000ได้-1
บวก5,000ได้-1อ่ะเข้าเลยค่ะรอบแรกเข้าเลย
เฟิร์สเช็คครับฮิลครับ
เดี๋ยวเริ่มเล่นเสร็จแล้ว ได้ขึ้นไปนอนเลย
ฮิลหนึ่งครับจากนั้นให้พาวกับ แวนครับ
โอเค
เซคันเช็คครับ
ว่าอยู่ยังไปฮะ
ดอครับ
เดี๋ยวไปก่อน
ได้ดรอทิกเกอร์ครับ
ดีแล้วอย่าขึ้นไม่ต้องขึ้นละ
พลังให้ด้านขวาหมดเลยครับแล้วก็จั่วหนึ่ง
ชอบพูดกระแทก
ค่ะ damage check ค่ะ dam เดียว คิพลัง van ค่ะ
โอเคครับจากนั้นสกิลของไกบันครับเมื่อแวนโจมตีครับ จบการต่อสู้ของแวนครับบวก3,000ให้ตัวหนึ่งครับบวกให้แวนครับ3,000จากนั้นการโจมตีของยูนิตนั้นห้ามใช้ Perfect Guard ครับ ตีครับ
โอเค
30,000ได้เดียวครับ
30,000 32ค่ะได้เข้าเอ้ยไม่ใช่นี่42นี่30,000 40,000อันนี้นิดแล้ว
โอเคครับ
ตกทีคิดหนึ่ง
เช็คครับ ฟอนทิกเกอร์ครับแถวหน้าบวก10,000
โอเค อ่ะ
แล้วก็สกิลของไกบันครับบวกให้กับโจเอครับในการโจมตีนั้นห้ามใช้ Perfect Guard ครับ ตีครับ29,000 29,000 39,000ครับ
บ่อยค่ะเดมคีพลังแวน
ผ่านครับผม
ถ้าเซนจั่ว
โอ้
อืม
พี่กูเร็วมากชนะ แล้ว
อ่ะ
อืม พอค่ะ แล้วก็ขอ skill counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งใบ ดูการ์ดสองใบค่ะ ดูสองใบแบบนี้ เรียงไว้แบบนี้ค่ะแล้วจั่วขึ้นมาหนึ่งใบ skill ยูริเอลค่ะเห็นการดูกอง soul charge หนึ่งใบค่ะ อืม Skill van blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเกรดสองค่ะ
ครับ
จั่วสองใบค่ะ โอเค
ครับ
แล้วก็ลงเจมินี่ skill ยัดเข้า soul ค่ะหงายหนึ่ง damage เพราะมี dam หนึ่งอาสามใบหรือมากกว่า แล้วก็ ลง counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ เอา critical trigger ค่ะ จากมือหนึ่งใบแปะไว้บนสุดของ top กอง battle เลย
ครับ
20,000ตี van ค่ะ
ปล่อยเลยครับ
ได้ค่ะ คิให้ van ตัวนี้เจอ trigger จะได้พลังเพิ่มขึ้น5,000ยื่นมือในข้างนี้ค่ะ second check ไม่มี trigger ค่ะ
damage check ครับ damage check ครั้งแรกครับเกรดสองครับ second check ครับเกรดหนึ่งครับ
หลังจบการต่อสู้ที่ vanguard โจมตีค่ะ เอาเกรดสองเข้าสู่ตัวหนึ่งใบ17 22 22ตีใส่ vanguard ค่ะ
ให้15,000ครับสองเกรด
อันนี้30,000ตี vanguard ค่ะ
ปล่อยครับ damage check ครับเกรดหนึ่ง
ผ่าน turn เลย
stand and draw โอ้โหสวยนะไงคอโจโอครับ skill ครับ counter blast ครับ บายเกรดสองครับ
โอเคค่ะ
เออไม่เลื่อนแล้วกันครับโอ้โอ้ยแป๊บนะครับ
โอเคค่ะ
คอนกครับจากนั้นก็คอทับครับนกทับอีกรอบแล้วก็คอเกรดสามครับ
โอเคค่ะ
attack เลยครับเออ14,000 van ครับ
14,000 5,000 dam ค่ะ ไม่มี trigger
12,000ครับ skill ครับเมื่อโจมตี counter blast ครับบายเกรดสามครับ
ค่ะ
จากนั้นนกเห็นถูกบายครับคอไม่ stand แล้วกันครับ
ไม่ทิ้ง โอเค ตีเท่าไหร่คะ12,000เนาะ
ครับ
ให้เป็น PG แล้วกัน ทิ้งเป็น ทิ้งเป็น ทิ้งกวางค่ะ
ครับ First check ครับ
เมื่อกี้สรุปยอดลงคลิป
Trigger ครับ แถวหน้าบวก 10,000 ครับ
ส่งตัวได้เลย
ค่ะได้ค่ะ
Second check ครับ draw ครับให้พลังผลทั้งหมดตกกับ โจโอที่มี Excel ครับแล้วก็จุน skill ของโจโอครับเมื่อจบการต่อสู้ van counter blast ครับ stand จากนั้นตัวของไกบันครับเมื่อ van โจมตีครับบวก3,000ให้โจโอ Excel อีกครับ มือมีกี่ใบเหรอครับ
มือมี8ใบค่ะ
อะไรไหม
16,000 van ครับ
16,000อืม
เอ้ย26,000ครับรวม trigger ด้วยเป็น 26,000
อ่ะ รับ dam ค่ะ dam ไม่มี trigger ค่ะ
โจโอตีครับ12,000 17,000 27,000 37,000 30,000ใช่ครับ37,000ครับ
PG ค่ะทิ้งเกณฑ์อ๋อมัน5 PG ใช่ไหม5แบบ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเป็นเท่าไหร่นะ
37,000ครับ
27 37 5,000ค่ะ42
อันนี้ครับ12,000 boost อีกเป็น223ครับ
23มา PG เลย
ผ่าน turn เลยครับ
stand จั่วหนึ่ง พี่ vanguard counter blast หนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งเป็นเกรดหนึ่งค่ะ แล้วก็จั่วตามสกูใน soul ค่ะมีครบ3ใบแล้วจั่ว3จากนั้นถ้าจั่ว3ใบดูกอง5ใบ
เอา
ดู5ใบ
combo ติดแล้ว
2ใบไม่บน3ใบไม่ล่าง ขยับขึ้น โอเค battle เลย20,000 vanguard
ครับผม ขยับขึ้นอย่างนี้ก็ต้องมี trig สองใบ PG เลยครับทิ้งเป็น เกรดสามครับเอ้ยเดี๋ยวนะ เออ อืม เกรดหนึ่งแล้วกันครับ
โอเค twin ได้ค่ะ คิ หมื่นข้างนี้ค่ะ ยิให้ข้างนี้เหมือนกัน
ครับ
second check
โอเคครับ
draw ค่ะจั่วหนึ่งใบ หมื่นข้างนี้ค่ะ แล้วก็แถวหน้าจะบวก10,000ด้วยเอาแบบนี้
โอเคครับ
หลังตีเสร็จกระต่ายใช้ไหม ไม่ใช้แล้วกัน อันนี้ตี17 20
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
17 27 37,000ค่ะ
ปล่อยเลยครับ damage check ครับ front ครับแถวหน้าบวกหมื่น
28,000ตี van 2 ขีดค่ะ
28,000ให้15,000ครับ
อ่านเลย
โอ้ เป็นโร ฮ่า อืมต้องตีอย่างเดียวแล้ว Attack Phase เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พอเฮเลนาก่อนแล้วกันครับ จากนั้นก็ Attack เลยครับ อืม ตีครับ 20,000
20,000ป้องกันหมื่นค่ะ22,000
ตีครับ 20,000ครับ กดเทคครับ เคาน์เตอร์บาร์บายเกรด2ครับ
อ่ะ
นกเห็นทุกบายครับ คอครับ แล้วก็สกิลของเฮเลนาครับ โซบาร์1ครับ เคาน์เตอร์ชาร์จ
โอเค van ตีเท่าไหร่นะคะ
20,000ครับ ขอไม่ทิ้งมือสแตนครับ
20,000ตีเสร็จห้าม PG ได้หนึ่งตัวPG เลยค่ะ
โอเคครับ เปิดเช็คครับ ดอทิกเกอร์ครับ ให้ผลทั้งหมดตกกับ โจโอเอ็กเซลแล้วกันครับ ตัวนี้ จากนั้น second check ครับ เกรด2ครับ เดซไซส์ แล้วก็สกิลไกบันครับ บวก 3,000 ให้ตัวหนึ่งครับ บวกให้กับ โจโอเอ็กเซลครับ จากนั้นก็ตีครับ 16,000
17,000ค่ะ5,000
ตีครับ 22,000
โจโอตีเท่าไหร่คะ
โจโอตี 14,000 24,000ครับ ไอ้ 27,000 ครับ
สองสี่
275 PG
สองเจ็ดอ่ะนกให้15,000ค่ะ
27ครับ
20,000เลย
ผ่านครับผม
ได้ PG เก่งมากเข้า turn จั่ว ลง skill van ค่ะ counter blast หนึ่งใบทิ้งมือหนึ่งทิ้งเป็นคีค่ะ จั่วสามใบจากนั้นดูกองห้าใบห้าใบอ่ะสองใบไว้บนที่เหลือไว้ใต้กอง battle เลยอ่ะ20,000ตี vanguard
PG ครับทิ้งเกรด3
โอเคตอนนี้มือเหลือกี่ใบคะ
3 6 8ใบครับ
Twin drive ค่ะ heal trigger 5 dam heal ได้
ครับผม
ตัวนี้จะ5,000โยนหมื่นให้ข้างนี้ ตอนนี้มีกี่ dam เอ่ย
สี่ dam ครับ
โอเคค่ะ heal trigger อีกค่ะ4 damage heal ได้ค่ะ
โอ้ my god
ตัวนี้เจอ trigger จะกลายบวก5,000โยนหมื่นให้กวางแถวหน้าบวกอีก10,000ค่ะ
ครับผม
20,000 30,000 40,000ตี van ค่ะ
อีกข้างเท่าไหร่ครับ
17 27 37 47,000ค่ะ
แทบไม่แตกต่างกันเลยอันนี้เท่าไหร่นะครับ40,000
40,000ค่ะ
ให้42ครับ
47,000ค่ะ
ปล่อยครับ damage check เดสเกต2ครับ
ผ่านเลยค่ะ
โตร ไลส์กันเลสบัสเตอร์ดากอน เอ็กเซลทูจั่ว แต่ทำไมตัวนั้นมันหายไปวะ ฟิลกันเลตครับเคาน์เตอร์บาร์ ทิ้ง เกต3ครับ ฟิลดากอนบายแถวหน้าหมดเลยครับ อืม ขยับด้านหลังเอ้ยขยับตัวหนึ่งแล้วกันครับได้ไหม
มันขยับทั้งหมดหรือเปล่าการเล็ด
ขยับ แล้วหมดหกแข่งมันบังคับอยู่แล้วก็ ขยับแล้วครับ จากนั้น นกครับ เห็นก็ คอครับบวก3,000คอเดสไซครับสกิลครับเดสไซโซบาสอง บายครับ
ตัวไหนคะ
เออ เอาเป็น เกรดหนึ่งที่ไม่ใช่ซึคุโยมิอะครับ จากนั้นนกเห็นทุกใบครับคอ บวก3,000ให้ตัวเอง แอทแทกเลยครับ อืม โตโอตีซึคุโยมิครับ14,000
ปล่อยเลยค่ะ
กันเล็ดได้บวก22,000คี ตีครับ30,000 30,000 3 คี
จี จีจี
โอเคครับ first check ครับเกรดสองครับ second check ครับเกรดสอง มือเหลือเท่าไหร่ครับ
สามใบค่ะ
ตีครับ11,000เฮ้ย16,000
ไม่มี trigger ค่ะ
16,000ครับ
ไม่มี trigger ค่ะ
12,000 17,000แล้วก็ boost อีกเป็น28,000ครับ
32,000
อ๋อผ่านครับ
เข้า turn จั่วใช้ skill สกูเลยค่ะ counter blast หนึ่งทิ้งเงินหนึ่งตัวสามไปเลยตายค่ะ
อ้าวเด็ก
แต่ไม่มีของเล่นแล้วหมดแล้ว
นี่ครับผม
โอ
ขอบคุณค่ะ
้
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขียนผลอยู่ดีๆนี่คือหันกลับมาปั๊บเนี่ยคือลูกผลแพ้ชนะแล้วเดี๋ยวนะน้องเอย่าแพ้เหรอ
ใช่ค่ะหนูไม่มีของเล่นหนูเหลือกองสามใบหนูก็จั่วไปเลยหมดทีเดียวไปเลย
โอ้ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อตัวเต็งนะครับตกไปแล้ว
ก็ได้ฮิวเก่งก็ได้ฮิวได้ดอไอ้ได้ดอเก่งมาก
เช็คโหดใช่ไหมเช็คโหดใช่ไหม
อืม
โอเคนะครับโอเคน้องต้นน้ำชนะไปนะครับเข้าสู่รอบรอง